สวัสดีครับ เช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เรามากับสัญญาณดีๆนะครับ บวกนะครับ บวกขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับสำหรับคริปโตทุกตัวนะครับลุงก็มา
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะ
ตอนเช้าดูตอนเช้าๆนะครับ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ เหรียญคริปโตทุกเหรียญก็กำลังบวกคืนขึ้นมานะครับ แม้ว่าเมื่อวานนี้ดาวโจนส์จะลบนะครับ โชว์ลงไปกว่า สองร้อย จุดนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าดาวโจนส์นั้นก็ไม่มีความหมายหรือว่าไม่มีเขาเรียกไม่มีคุณค่าต่อการขึ้นหรือลงของเหรียญคริปโตนะครับ เราก็ตัดไปได้เลยนะครับทีนี้ส่วนตัวค่าเงินนะครับก็ยังคงแข็งค่าขึ้นนะครับสำหรับค่าเงินบาท ตอนแรกลุงก็คิดว่ามันจะ ลงมาแล้วก็สวิงขึ้นไป ทีนี้เห็นการ วาดรูปไว้ใช่ไหมครับ ทีนี้การขยายตัวลงมาของตัว linear regression ก็จะเห็นว่ามันขยายตัวลงมานะครับ เดิมที มันอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับ ถ้ากลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ทีนี้มันก็ขยายตัวลงมาตามสภาวะของการร่วงลงมาของตัวค่าดอลลาร์ค่าเงิน ยู เอส ดี นะครับ ทีนี้มันก็มาตรงนี้แล้วมันก็จะค่อยๆทำการ rebound ขึ้นมานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดบอกว่า กำลังจะ rebound นะครับ ถ้าในวันพรุ่งนี้นั้นมีสัญญาณแท่งเทียนสีเขียวนะครับ ก็หมายว่าราคาก็จะค่อยๆ rebound กลับขึ้นมา อันนี้เราดูง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับราคาเหรียญคริปโตนี่แหละครับเอายกตัวอย่างดูตัว BTC แล้วกันนะครับ ถ้าวันนี้เห็นไหมครับที่ลุงบอกไว้คลิปเมื่อวานนะครับ ถ้าก็คือว่าคลิปเมื่อวานลุงก็บอกว่าถ้า มันมีสัญญาณ doji ตัวนี้เหมือนสัญญาณ doji เสร็จแล้ววันนี้มีแท่งเทียนสีเขียวหนาทึบหรือว่า ปิดราคามากกว่าเมื่อวานนะครับ ก็เป็นสัญญาณการ rebound หรือการ turnaround กลับราคากลับคืนมานะครับ ทีนี้โดยธรรมชาติการขึ้นลงของราคานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาต่ำสุด มันจะสวิงตัวขึ้นกลับไปสูงสุดนะแต่ว่าในจังหวะที่มันลงมา สี่ วันลงมาถึงฟอร์ด้านล่างสุดเลยนี่ในขาขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะให้ รีบเข้าช้อนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีทุนนะครับ ลุงจะบอกว่าต้องรีบเข้าช้อน รีบเข้าช้อนตอนนี้แล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไป ก็จะได้กำไรนะครับ เหมือนเช่นเดียวกันกับตัว ลูน่านะครับลูน่านะครับลูน่าก็เป็นสัญญาณ ใกล้ๆจะกลับตัว แต่ประเด็นก็คือว่า แท่งเทียนสีเขียวยังยังน้อยไป ต้องยาวกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลุ้นต่อให้มันยาวขึ้นไป ราคาให้มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ได้จะดีมากนะครับ เมื่อมันลงมาถึงตรงนี้นะครับ ราคามันก็จะค่อยสวิงกลับขึ้นไป ตัวนี้มันเริ่มขยายออกแล้วนะครับ ขยายขยายพื้นที่การ ของ linear regression ออกไปแล้วนะครับ เดิมทีมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหมครับ ตัวเส้น linear regression ตอนนี้มันเริ่มขยายตัวออกไป ราคาที่มันจะสวิงตัวกลับขึ้นไปนั่นก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด สตางค์นะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น แน่นอนก็ ลุงก็จะรอดูว่ามันจะดีดสูงที่สุดที่เท่าไหร่นะครับ ความหมายของลุงก็คือว่ามันจะสามารถดีดไปทำกำไรสูงสุดที่เท่าไหร่ ก็คือถ้าจะเป็นปกติทั่วไปมันจะขึ้นมาที่ สองจุดสอง ศูนย์จุดสองสอง ใช่ไหมครับ ก็คือจุดสูงสุด เมื่อมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บลุงก็ต้องทำการขาย ขายทำกำไรก่อนนะครับ คือเราจะรู้ว่า จุดสูงสุดของมันนั้นอยู่ที่ตรงไหน เราก็ขายที่ตรงนั้น พอขายตรงนั้นเสร็จ เราก็รอให้มัน sideway down ลงมาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ คือมันจะขึ้นมันจะลงอย่างนี้ครับ เราก็รอจังหวะของมันก็คือมันขึ้นไปสูงสุด ถ้าเรารู้เราก็ขาย ขายเสร็จมันก็ลงมาต่ำสุดเกือบเท่าเดิม แล้วเราก็ซื้อ พอซื้อเสร็จมันก็จะขึ้นไปที่ใหม่ กลับไปที่เดิม เราก็ทำการขาย มันก็ได้กำไร ดีกว่าจะไปทำเป็น วี ไอ อะไรพวกนี้เสียเวลาครับ ใช้จังหวะให้ถูกต้อง คือเราถ้าเรารู้ขนาดนี้เรารู้จังหวะการขึ้นการลงของมันแล้วนี่ เราก็ต้องใช้จังหวะระยะเวลาให้ถูกต้อง ถูกต้องไหมครับ เข้าใจใช่ไหมครับ อ่า บางท่านคือท่านที่ไม่ไม่มีเวลา คือเล่นไม่เป็นหรือไม่ใช่ไดเทรดหรือไม่ใช่ นักเทรดทิ้งเอาไว้ทิ้งเงินเอาไว้ก็คือซื้อแล้วก็ทิ้งเอาไว้ มันก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านรู้ว่า ถ้าถ้าท่านเป็นสายมูหรือถ้าท่านเป็นสายระยะสั้น ถ้าเกิดท่านมีวิธีวิธีการที่จะเก็งกำไรสั้นๆ ท่านรู้จักการขึ้นการลงของมันนะครับ ว่าระยะของมันจะขึ้นไปเท่านี้นะครับ เราก็ทำการขายตรงนี้ แล้วมันก็จะย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่ง เราก็ทำการซื้อที่มันเราซื้อตรงตอนที่มันต่ำ แล้วก็ขายตอนที่มันขึ้นสูง จึงจะได้เงินมาเร็วกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคของใครของมันนะครับ เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ สไตล์ลุงก็จะเป็นฉวยจังหวะฉวยโอกาสให้ถูกจังหวะนะครับ เราต้องเล่น เราต้องเป็นนักลงทุนที่ถูกจังหวะนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนเฉยๆนี่ก็ถือว่า โอเคแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ ฉวยจังหวะหรือใช้จังหวะให้ถูกต้องนะครับ มันจะพุ่งขึ้นเราก็รู้ว่ามันจะขึ้น เราก็ดักซื้อไว้เลย ซื้อดักตั้งแต่ตอนมันจะขึ้น พอมันขึ้นเสร็จปุ๊บ สูงสุดมันไปที่เท่าไหร่ มีแนวต้านที่ตรงไหน เราก็ขายตรงนั้น ขายตรงนั้นเสร็จมันก็จะอ่อนแรงลงมา อ่อนแรงลงมาแล้วมันก็มีมีแรงต้านขึ้นไปอีก เราก็ซื้อตอนที่มันขึ้นไป นี่คือสไตล์ลุงครับ ลุงไม่รวยหรอกครับ แต่ว่าลุงมี มีเล็กๆน้อยๆให้ใช้จ่ายสม่ำเสมอ ลุงเล่นแบบนี้มาสักระยะหนึ่งนะ ก็ลองดูนะครับว่าสไตล์ของลุงเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ ทุกเหรียญเห็นไหมครับว่าเขาบวกขึ้นมาหมดเลยนะครับ เราไม่ ไม่ต้องไปดูหลายๆเหรียญหรือไปดูกี่เหรียญนะครับ ตอนนี้ท่านซื้อเหรียญไหนมันก็ขึ้นทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับราคามันก็ขึ้นทั้งนั้นทุกเหรียญนะครับ ว่าจังหวะที่ดีก็คือว่าถ้าเหรียญยังมีคนแนะนำ เอ บี ที มานะครับ เราก็เข้ามาโยดูตัวอย่างของมันนะครับ มันก็เป็นสัญญาณการ turnaround การ rebound การกลับตัวนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันตรงนี้นะครับ พอมันเจอเส้นสองร้อยวันมันก็จะกดตัวลงมานะครับ จะ swing down ลงมาอีกรอบหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เอ บี ที ก็ยังคงไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวกาล่าล่ะ กาล่าก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ที่ลุงบอกว่าอันไหนสวยก็คือลุงก็จะ บอกว่าการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band ต่างหากล่ะที่สำคัญนะครับยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ที่ Bollinger Band คือเส้นบนกับเส้นล่างบีบเข้ามาหากันใช่ไหมครับ พอบีบเข้ามาหากันเสร็จปุ๊บมันจะสวิงตัวเองขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือคือมันบีบเข้ามาหากันนะครับเดี๋ยวจะวาดให้ชัดๆนะครับ เส้นล่างมันคือบริเวณนี้นะครับ มันค่อยๆบีบเข้าไป หากันอย่างนี้ เส้นบนมันก็ลงมาบริเวณนี้ แล้วมันก็ค่อยบีบเข้าไปหากัน แล้วมันก็ สวิงตัวออกตรงนี้ ตรงจุดนี้ต่างหากที่ที่สำคัญที่เมื่อไหร่ที่มันบีบตัวเข้ามาหากัน เราต้องหาจุดนี้ให้เจอนะครับทุกคน เราต้องหาจุดตรงนี้ให้เจอที่ที่มันเข้ามาหากันนี่คือมันสวิงตัวเข้ามาให้มันบีบตัวเข้ามาหากันพอมันบีบเข้ามาหากันจะจัดปุ๊บ ทีนี้ราคามันจะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ต่างหากที่เราจะหา เราต้องหากราฟแบบนี้นะครับ คือหากราฟที่มันมีตัว Bollinger Band ที่มันบีบเข้ามาหากันนะครับ พอมันบีบเข้ามากันเสร็จมันจะ สวิงหรือมีแรงผลักราคา จากกันให้เยอะนะครับ ถ้ามันอยู่ด้านบนของตัวกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ คือถ้ามันอยู่ด้านบนของกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาอยู่ด้านบนกึ่งกลาง Bollinger มันก็จะบีบขึ้นไปด้านบน จังหวะนี้แหละครับที่เราต้องหานะครับ อันนี้ก็คือ เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องจดจำนะครับทุกคนครับจำไว้ว่าอนาคตถ้าเกิดเจอแบบนี้ปุ๊บ เจอการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band ปุ๊บ ถ้าราคายืนอยู่ด้านบนมันจะพุ่งขึ้นด้านบนจำเอาไว้นะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่เราต้องจดจำนะครับ อันนี้คือที่ลุงยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวไปดูกระเป๋าลุงกันนะครับ ว่าตอนนี้กระเป๋าลุงเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าเป็นเหตุการณ์ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกระเป๋าลุงกัน เข้ามาดูกระเป๋าลุงกันนะครับ ตอนนี้กระเป๋าลุงก็ อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ราคาก็ค่อยๆบวกขึ้นมา เพราะ ตัวลุงเบิกออกมา สี่ร้อย บาทจากจากตรงลูน่าลูน่าเดิมทีลุงมี สองพัน สองพันสี่ร้อย นะครับ ลุงก็เลยเอาออกมา สี่ร้อย บาท สลับเอาออกจากลูน่ามาใส่ IOST เพราะว่าดูท่าแล้ว IOST มันจะมีจังหวะที่จะบีบตัวขึ้นไป แล้วราคามันก็ต่ำกว่ากัน มันก็ประมาณกันนะครับ ก็คือ ตัว Luna ก็ ศูนย์ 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 จุดห้าเจ็ด นะครับ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ลุงก็ขายออกมา สี่ร้อย บาท เพื่อมาซื้อตัว IOST ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ที่ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ ศูนย์จุดสองเก้า ลุงก็ซื้อเข้าไป ตอนนี้ลุงก็ได้กำไร ยี่สิบหก บาทนะครับของ IOST นะครับ ราคาเดิมทีเงินลุงมีอยู่ สามพันสามร้อย นะครับ ถ้าจำได้ก่อนคลิปก่อนหน้า ตอนนี้มันก็ลดลงมาตามจังหวะการลงนะครับ แต่ว่าในระหว่างการลงเราก็ต้องมีการพลิกแพลง เข้า IOST ไว้ก่อน เพราะว่า IOST นั้น เดิมทีมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันก็ลงมาที่ ศูนย์ จุดสามหนึ่ง นะครับ เข้าไปดูนะครับ สามหนึ่ง มันก็จะค่อยๆขึ้นเป็น สามสอง สามสาม เงิน สี่ร้อย ลุงก็จะเป็น ห้า หกร้อย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลุงก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ยังมีความหวังแบบนั้นนะครับ เวลา the moon มันก็จะไป the moon ด้วยกันนะครับ คือเวลาขึ้นมันจะขึ้นแบบไป the moon นะครับ เวลาลงมันก็ลงเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมันนะครับ ส่วน Luna Classic ตอนนี้ลุงก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสอง ครับ ถ้าดูจากแนวโน้มต่างๆ ก็จะเห็นว่าจังหวะของการซื้อการขายของลูน่าของลุงก็จะเป็นก็คือมันก็ย่อตัวลงไป ซื้อขายซื้อขายซื้อขายก็ขาดทุนไปไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ ถือว่าเราฝึกไปในตัวด้วยนะครับ เราใช้เงินแค่ไม่กี่บาท นี้ใช้เงินแค่ สามพัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาท เราก็ขายกันไป ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ทุกคนครับ ยังไงเราต้องไปเดอะมูนด้วยกันนะครับ แม้ว่าจะเป็นเศษเล็กๆน้อยๆของเงิน เศษเล็กๆน้อยๆในวันนี้มันอาจจะเป็นเงินมโหมโหฬารมโหยะมากมายในอนาคตนะครับ ถ้าเรารู้จักแล้วก็ ลงทุนให้เป็นนะครับ ลงทุนแบบลุงก็คือลงทุนแบบระยะใช้จังหวะนะครับ จังหวะขึ้นจังหวะลง จังหวะขึ้นเราก็ขาย จังหวะลงเราก็ซื้อ พอเรารู้จังหวะของการขึ้นลงของกราฟเรียบร้อยนะครับ เรารู้จังหวะของกราฟใช่ไหมครับ พูดเรื่องกราฟก็เอาก่อนนิดหน่อยนะครับ มาดูกราฟกันก่อนของกราฟของตัว IOST นะครับ กราฟเราก็ใส่เครื่องมือของเราก็คือใส่ตัว Indicator แต่ว่าตัวนี้จะโหลดขึ้นมานะครับ จะโหลดกราฟขึ้นมา IOST นะครับ โหลดกราฟ IOST ขึ้นมาเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบตัวเข้ามากันนะครับ ถ้าราคามันอยู่ย่านบนมันจะพุ่งขึ้นไปด้านบน แต่นี้บังเอิญว่าบีบเข้ามาแล้วราคามันอยู่ด้านล่างมันก็เลยพุ่งย้อนกลับลงมานะครับ เมื่อมันจะขึ้นกลับมาก็ต้องดูปลายปลายของมันนะครับ ปลายของมันเริ่ม เริ่มงอเข้ามาหากันนะครับ เริ่มงอเข้ามาหากันก็หมายความว่าราคามันก็จะค่อยดีดกลับเข้ามาที่ตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ พร้อมกับตอนนี้ก็คือกราฟตัวนี้นะครับ ซี เอส เอ็ม ก็ยังคง sideway down ลงมา ไอตัวนี้ถ้าเราจะให้ดูให้ชัดก็คือจะดู ต้องดู อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เราใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะหรือใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กด เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ พิมพ์คำว่า อาร์ เอส ไอ ก็ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับสองตัวนะครับ มันก็ไม่ค่อยเห็นเราก็จะ ใส่สไตล์ เพิ่มสีนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ใส่สีขาวลงไปเลยนะครับ ให้มันเห็นชัดๆนะครับ กดโอเค เห็นไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ก็เช่นเดียวกัน upper lower ใช้ plot นะครับ plot ก็เป็นสีขาวเลยเลยกัน เราจะเห็นของมันนะครับ ความเป็นจริงของมันก็คือ ทีนี้มันจะค่อยๆย้อนกลับขึ้นไปเขาหรือเขาเรียกว่า divergence นะครับ ตอนนี้มันก็เป็นทิศทางของการตามตามตามเทรนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นสไตล์ของ bullish divergence นะครับ ก็เป็น สไตล์ของการลงนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมี bearish ในในในช้าๆใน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 ไม่ช้านี้นะครับตัวขาลงนี่มันคือ bearish นะครับถ้าขาขึ้นมันต้องเป็น bullish divergence นะครับก็เป็นลักษณะของการขึ้นการลง อันนี้ก็ไปเราต้องรู้นะครับว่าศัพท์ที่เขาเรียกกันหรือที่เขาเทคนิคเขาคุยกันนี้ ศัพท์อะไรคืออะไรนะครับ ถ้าเรารู้เทคนิคศัพท์เทคนิคเราก็รู้ลักษณะกราฟเราก็เป็นเราก็คุยกับเขาได้รู้เรื่องนะครับ เพราะนั้นท่านต้องรู้ก่อนว่า divergence นะครับ bullish bearish เป็นยังไงนะครับท่านต้องไปทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า bearish divergence คืออะไร bullish divergence คืออะไร overbought คืออะไร oversell oversold oversell คืออะไรนะครับต่างๆนานานะครับ ลองพิจารณาดูนะครับทุกคนครับลุงก็นำมาให้ท่านได้เห็นแล้วก็ดูข้อแตกต่างข้อคิดเห็นต่างๆ ว่าจังหวะการของ อาร์ เอส ไอ กำลังค่อยๆ ทยอยพุ่งกลับขึ้นมาก็คือการค่อยๆจะ rebound นะครับราคามันก็จะค่อยๆ rebound ขึ้นมานะครับก็จะค่อยๆ rebound ขึ้นมาเพราะนั้นก็เป็นทิศทางที่ดีที่เราต้องเข้าซื้อตั้งแต่ต้นเทรนคือมันกำลังจะขึ้นกำไรให้เรานะครับมันกำลังจะคืนกำไรให้เรา เราก็เข้าตั้งแต่ต้นเทรนตรงนี้ เพียงแต่ว่าเสียดายที่ต้นทุนน้อยไปหน่อย มีทุนอยู่แค่ สี่ร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับก็ก็พิจารณาดูนะครับทุกคนสำหรับเช้านี้ลุงก็อาจจะ ให้เทคนิคแล้วก็ข้อคิดดังแค่นี้นะครับ ดังที่ลุงได้กล่าวเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ประเด็นก็คือว่าลุงก็ลืมไปว่าลุงจะคลิปตอนเย็นๆนะครับ ก็คือตอน สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาวันนี้ก็เลยช่วงนี้มาอัดเช้าก่อนหน่อยนึงก็ก็คิดว่าน่าจะถ้ามีเวลาก็จะอัดตอนช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับยังไงก็ไว้พบกันนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมลุงเทรดคริปโตแล้ววันนี้ก็ไว้พบกันกับคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.